กว่าจะมีวันนี้จากเด็กครอบครัวล้มละลายสู่พระเอกดังปลดหนี้ให้แม่ค่ะ ขึ้นแทนพระเอกซีรีส์วายแถวหน้าเมืองไทยอย่างหยิ่น อานันท์ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานซีรีส์วายกลรักรุ่นพี่ประกบคู่กับคู่จิ้นหน้าหวานวอวรรณรัตน์นับว่าตั้งแต่ซีรีส์ on air ก็มีแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกสัปดาห์กันเลยล่ะค่ะ พูดถึงหนุ่มหยิ่นตั้งแต่เขาเข้าวงการบันเทิงมาก็มีดราม่าบ้างแต่ก็ก้าวข้ามผ่านมาได้ด้วยดีโดยมีเพื่อนพี่น้องครอบครัวและแฟนคลับให้กำลังใจไม่ห่างด้วยความหล่อน่ารักเก่งและทัศนคติดีสุดๆทำให้มีแฟนคลับหลงรักและชอบทั่วเอเชียวันนี้เราก็เลยจะพาไปเจาะลึกชีวิตของหนุ่มหยิ่นกว่าจะมีวันนี้มันไม่ง่ายเลยล่ะค่ะ หนุ่มหยิ่นได้เปิดใจไว้ผ่านรายการแฉบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้นับว่าเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่ล้มละลายเคยมีธุรกิจขึ้นห้างเลยที่ป้าทำธุรกิจเสื้อผ้าเจอยุคต้มยำกุ้งก็เริ่มหายไปเรื่อยๆป้าก็เล่าเรื่องราวเรื่องบ้านให้ฟังให้ทำใจว่าบ้านจะถูกยึดหนักสุดคือก่อนเข้ามหาวิทยาลัยตอนนั้นผมแค่มีเป้าหมายว่าตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดที่เรียนวิศวะมศวคิดแค่ว่าเรียนให้จบทำงานมีเงินเดือนก็ค่อยมาคิดต่อว่าต่อยอดยังไงป้าก็ไปหางานที่ฮ่องกงแทบจะเป็นแรงงานขั้นต่ำเพื่อจะหาเงินส่งมาให้ครอบครัวที่นี่คุณยายขายสลัดขายก๋วยเตี๋ยวเลิกเรียนก็มาช่วยขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็มองว่าอายุเท่านี้เขาไม่เซ็งหรอเป็นผมก็เครียดว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตขนาดนี้ตอนนั้นโชคดีมีงานเข้ามาก่อนหน้านั้นเพื่อนเป็นเดือนคณะมานั่งคุยกันเขาบอกลงรูปใน ไอ จี ได้ตังค์ห้าร้อยบาทเราก็เลยคุยคุยกันไปคือการรีวิวและโดนเรียกไป open house น้องๆเขาเข้ามาขอถ่ายรูปรูปน่าจะหลุดไปในเน็ตผู้จัดการคนปัจจุบันก็ทักมาหลังจากนั้นก็มีงานรีวิวเงินรีวิวที่ได้ก็ได้นำเงินไปช่วยคุณยายกินข้าวนอกบ้านช่วงนั้นป้าก็ไปทำงานที่ฮ่องกงพี่ชายเรียนอีกที่ไกลกันก็อยู่อีกที่มาไปทำสวนอยู่สุพรรณคนเดียวเริ่มมีงานมีชื่อเสียงได้เงินจากการรีวิวสินค้าก็นำเงินไปไล่เคลียร์หนี้นอกระบบของม้าก็คุยกับม้าที่มีหนี้นอกระบบเกือบล้านก็ยื้อไว้ก่อนผมจะหาทางปิดทีเดียวในระยะเวลาเกือบปีนอกจากนี้ก็ได้ซื้อบ้านให้ครอบครัวเมื่อปีที่แล้ว เรียกได้ว่ากว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้หนุ่มหยิ่นของเรานะคะก็ได้ผ่านอะไรมาเยอะมากพอสมควรเลยค่ะ